ถ้าพูดถึงแบบในสมัยก่อนที่เที่ยวเนี่ยมันจะมียุคที่แบบมีรถจะต้องไปแข่งกันที่วิภา
ใช่
ตอนนั้นพี่ร่วมวงกับเขาบ้างไหม
พี่อยู่ทีม หนึ่งจุดห้า Charger
โอ้พี่ทีมไม่รู้จักผมไม่ทัน
รู้จักไหมเนี่ย
หนึ่งจุดห้า Charger
พวกอายุแบบว่าสักห้าสิบสี่สิบห้า up เนี่ยน่าจะต้องรู้หมดอะซิกกี้ อี เอ็น เอฟ หนึ่งจุดห้า Charger คือเขาจะเป็นคู่แข่งกันพี่ป๊อปปีพวกพี่ปีอะ
อ่าอ่าครับพี่ป๊อปปี้
แล้วก็เนินหนึ่งในนั้นน่ะเนี่ยมสามมสี่อะ
กี่โมงที่แบบเราต้องออกไปละ
เที่ยงคืนห้าทุ่ม
เที่ยงคืน
มันจะเป็น loop นะคือมันจะต้องออกไป after dark ก่อนรู้จักป่ะ
อะไรคือ After Dark พี่ After Dark คืออะไรอะพี่
มันคือมันมันมันคือเกสรปัจจุบันอะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โอเคเกสรพลาซ่าเกสรพลาซ่าได้ได้มารู้นี่ลึกลึกเกินลึกเกิน
คือจากตรงนั้นคนเขาจะพวกเราก็จะแต่ละทีมก็จะไปวนตรงนั้นก่อนเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นที่เที่ยวใหญ่
หมายถึงอุ่นเครื่อง
อ่ะอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องด้วยการที่แบบว่าโชว์เครื่องเสียง
หน้าผับ อ่า
รถแรงสมัยก่อนเครื่องเสียงต้องเจ๋งด้วย
ใช่ใช่ใช่พี่เครื่องเสียงแต่งทีนึงห้าแสนบาทอะพี่ซับสิบสองใช่ไหม
ถูก คือ ของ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 พวกพี่นี่สิบสิบแปดอัดหลังสิบห้าอัดบน
อ่าอัดหลังเบาะ อ่าอ่าอ่า
เออไอ้เหี้ยคือขับไปแม่งหัวฟูไปเครื่อง อาจจะยังสำคัญน้อยกว่าเครื่องเสียงด้วยนะ
อ่าอ่าใช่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 
ในสมัยก่อน นอกจากว่าพวกที่ซีเรียสจริงๆอย่างพวกพี่ปีพวกพี่ออฟที่เขาเล่นรถแบบเครื่องแบบแรงๆที่พวกเราต้องไปดูหน้าพาเลทคือพวกนั้นเขารุ่นรุ่นใหญ่รุ่นเก่าไว้รุ่นใหญ่รุ่นเก่าแต่ของเรารถสวยรถ
ครับ อ่า อ่า
แรงพอดีพอดีเครื่องเสียง
แน่นๆ
แน่นๆหน่อย
อ่าอ่าพอเราไปถึง After Dark เราไป วนเครื่องเปิดเครื่องส่งเครื่องเสียงเราก่อน
จะไปวิภาวดี
อ่าแล้วก็เข้าวิภาละ
วิภาวก็จะมีจุดจอดของแต่ละกลุ่มนึกถึงวิภาวดีตรงสุทธิสารไปตรงถึงเซนต์จอห์นใช่ไหมวนอยู่แค่เนี้ย
อ่าครับ
นั่นแหละมันก็จะมีกลุ่มหนึ่งจอดตรงนี้
แล้วมันแข่งกันยังไงพี่มันเหมือนหนังเรื่องเอ่อ Fast and Furious ไหมที่มันจะมีคนมายืนตรงกลางแล้วก็โยนผ้าแล้วมันต้องแข่งกันอย่างนี้ไหม
ไม่ ไม่ได้มันบนถนนไงมันไม่คือมันเหมือนกับว่า
แล้วของเราแข่งยังไงอ่ะ
รู้อยู่แล้วว่าตัวไหนกับตัวไหนอ่ะคือไอ้คันนี้มาอยู่ทีมนี้มึงก็มามามาแบบเบิ้ลหน้า
อ่า อ่า
หน้าทีมนี้รอบหนึ่งพอเบิ้ลรอบหนึ่งก็กลับมาอีกรอบหนึ่งไอ้เหี้ยนี่เตรียมตัวแล้ว
แล้วมีการเดิมพันไหมพี่ในยุคนั้นเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเนาะเมื่อกี้
มี เดี๋ยวนี้มันมีนะแต่ว่ามันมันเหมือนเป็นการรวมตัวกันอยู่เฉยๆอะพี่พี่เห็นที่
อ๋อ rest area
ใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงแจ้งวัฒนะใช่ไหม
อืมเขาไปทำอะไรกันวะ
เขาก็แค่เอารถมาจอดแล้วก็นั่งกินข้าวคุยกัน
โชว์
meeting ถ่ายรูป
แล้วไม่มีอัดต่อไปไหม
ผมว่าไม่มีนะตำรวจมาเฝ้าเนาะแถวนั้นใช่ครับ
เฮ้ยวันหลังลองไปดูไหม
ว่าได้พี่ได้ได้ได้วันเสาร์จะมีเด็กวัยรุ่นไปเต็มเลย
อ่ะ shot feel เลยเฮีย dead air
<laughs> สมัยของพี่เป๊กนี่คือการเดิมพันนี่คือ
คือพี่ว่าหลักหมื่นนะเมื่อก่อนเนี้ย
โอ้หลักหมื่น
สามหมื่นห้าหมื่นอย่างเงี้ย
อ๋อ